เนี่ยเราไม่ได้ไปรับสินค้าเราไม่ได้ไปรับยาใครมาจำหน่ายเป็นตัวแทนนะเรามีโรงงานยาโรงงานยาเนี่ย 2,000 กว่าล้านนะอยู่ฝั่งตรงข้ามสำนักงานใหญ่ที่พี่ยืนกับป้าเจี๊ยบไปวันนั้นอยู่คนละฝั่ง การผลิตเราไม่ได้เอายาเราไม่ได้เอาสมุนไพร37กว่าตัวไปต้มนะคะเขาหมักบ่มแล้วมีห้องที่เป็นแบบเวลาเราไปชมอ่ะมันจะเป็นห้องกระจกเราอยู่ข้างนอกนะมองไปข้างล่างจะเป็นห้องกระจกเลย เนี่ยที่เนี่ยที่ตรงที่ผลิตยา คนที่เข้าไปในห้องนี้จะต้องมีการเหมือนตรวจผ่านมีเลเซอร์มีอะไรยิงเรียบร้อยนะคนข้างนอกเข้าไม่ได้นะคะ เนี่ย ให้รู้ไว้เลยเราไม่ได้รับยาใครมาจากจำหน่ายเรามีโรงงานยาเป็นของเราเองแล้วโรงงานยาของเราเป็นทะเบียนยานะคะผ่าน GMP PIC นะคะ คำว่า GMP PIC คือยาเราส่งได้ทั่วโลก เวลาคนมาขายยาถ้าเราซื้อเราเสียโอกาส เราต้องเป็นสมาชิกก็เราซื้อเลยเราอยากซื้อยาขวดเล็กไปกินเราอยากซื้อยาขวดใหญ่ไปกินอยู่ที่เรา กินแล้วมันมีแต้มมันมีโอกาสปันผลปันผลไม่ได้ปันผลโดยหนูนะคะปันผลโดยระบบบริษัทจอยคอยเห็นไหมที่ป้าเจี๊ยบได้รหัสพี่ยืนได้รหัส ถ้าเมื่อไหร่ครบเงื่อนไขเขาเป็นโกเราไปฟังแผนมาแล้วเนาะเดี๋ยวมันจะมีหน้าถัดๆไปนะเดี๋ยวหนูจะอธิบายให้ฟัง ให้รู้ว่ายาเราส่งได้ทั่วโลกนะคะ GMP PIC เนี่ยคือสากลโลกนะ ส่งได้ทั่วโลกค่ะ อ่ะมาดู นี่นะคะทะเบียนยาของเรา GMP G828/60 GMP PIC ส่งได้ทั่วโลกและที่สำคัญบางคนบอกว่ามีสารสเตียรอยด์ไหมนี่คือนำสมุนไพรจีนหยงหางตรวจที่ศูนย์ พิษวิทยาโรงพยาบาลศิริราช ไม่พบสารพิษใดๆเห็นจะมีค่าบอกตรงนี้เลย ใบนี้มาจากโรงพยาบาลศิริราชนะคะบางคนบอกว่า มีสารพิษไหมมีสารตกค้างไหมไม่ต้องกลัว ระดับมาตรฐาน GMP PIC สากลโลกเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดา นะคะ นั่นแหละ เห็นนะคะนี่ ตรงนี้ราคายาอันเนี้ย ราคาขวดเล็กเนี่ยราคาขวดเล็กยังไม่ได้ปรับนะคะเนี่ย ข้างกล่องจะบอกเลย950เป็นสมาชิก900 บาท ซื้อเลยไม่ต้องไปผ่านใครไม่ต้องไปซื้อต่อใครเราสมัครเรามีรหัสเป็นของเราเองเลยพี่ เนี่ยเราซื้อของเราเองตอนนี้ขวดอันนี้ขวดกลางนะคะขวดกลางตอนนี้สมาชิก 1,900 นะ เขาปรับมาวันที่16เดือนที่แล้วป้าเจี๊ยบแล้วก็ขวดใหญ่ตอนนี้ข้างกล่องจะเป็น 3,900 นะเมื่อก่อนข้างกล่อง 3,500 สมาชิก 3,100 ตอนนี้ ขวดละ 3,500 ข้างกล่อง 3,900 นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงเราเอาเนี่ยให้ป้าเจี๊ยบก่อน